อันแรกไหนโชว์หน่อย
กันกระแทก
ไม
นี่่อันแรกนะคะก็จะเป็นแบบนี้เอ้ยน่ารักเนาะอันเนี้ยเนาะ
สวยอ่ะ
น่ารัก
เจอรอยแล้วค่ะ
เจอรอยเลยคะ
ร้อย
ถ้าไม่ใส่ฟิล์ม
มันเป็นฟิล์มติดฟิล์มรอย
ถ้าไม่ใส่ฟิล์มก็
ก็น้องมุกนะคะ ไม่ค่อยจะถนอมนะ โทรศัพท์เป็นรอยแล้วด้วยอ่ะทุกคนไหนโชว์
มา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็มาพบกับพวกเราที่ช่อง
Mew Mook Channel
น้องมุก Channel
ค่ะวันนี้ก็มาพบกับ
พี่มิวค่ะ
น้องมุกค่ะ
แล้วก็แม่เหมียวนะคะ วันนี้นะคะ เราสามคนแม่ลูกจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมารีวิวเคสโทรศัพท์
เคสโทรศัพท์ใหม่ พี่เหมียวเป็นอะไรคะพี่เหมียวกำลังดูคอนเสิร์ตอยู่หรือเปล่า วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเคสโทรศัพท์ใหม่ของน้องมุกนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องมุกไปซื้อมาเหรอคะ
ได้มาฟรี
แม่ซื้อให้
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่เฮ้ย
ได้มาจากใคร
พี่พลอยนะคะ
ได้มาจากพี่พลอยนะคะ ซึ่งเป็นพี่ที่ทำงานของคุณแม่นั่นเองนะคะ ซึ่งพี่พลอยนะคะ ก็ฝากเคสมือถือใหม่นะคะ มาให้น้องมุกนะคะ
นี่น้ำมุกชอบ
ซึ่งได้มากี่อันเนี่ย
ได้มาสี่อันใช่ไหม
ได้มาสี่อันด้วยกันสี่อันใช่ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยว
แล้วก็มีของน้องมุกหนึ่งอัน
ใช่
โอเคนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวให้ดูก่อนว่าพี่พลอยให้อันไหนมาบ้างดีไหม
ใช่ค่ะอันนี้มีอันนี้มีของน้องมุกได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราโชว์ก่อน แล้วเครื่องน้องมุกเป็นรุ่นอะไรเนี่ยลูก
อันนี้ออก
น้องมุกเดี๋ยวล่วง
ไอ
อ่ะให้พี่ๆดูก่อนเอาสองคนนะคะกำลังก้มดูเคสกันไม่สนใจเลย
ไอโฟนแปด plus นะคะ
เป็น iPhone แปด Plus นะคะสีสีอะไร
เอ้ยแม่จับดีๆ สีทอง
อ่ะไม่ให้จับโทรศัพท์แล้วจับดีๆเหรอ <laughs> เป็น iPhone แปด plus สีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สีทอง
ทอง
พิงโกนะคะนี
ออกสีชมพู่นิดนึง
นี่นะคะก็จะมีรูปโลโก้นะคะ เด็กเด๋อนะคะ อยู่ที่หน้าจอนะคะ เห็นไหมเอ่ยทุกคนโฟกัสไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาให้พี่ๆนะคะ ดูเคสมือถือของน้องมุกกันดี
ค่ะ
มาดูอันแรกกัน
กว่าเนาะ ซึ่งพี่หมิวก็แอบน้อยใจนะคะเพราะว่าพี่หมิวไม่ได้เคส
อันนี้
ดาเสื้อผ้าสักสี่
อันนี้อันนี้ก็
อันนี้
ชุด
จะเป็น
เป็นอันแรก
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันหมีอ่ะ
ลายอะไรคะพี่หมิว
ลาย
หมี
หมี
น้องหมีกินชานมไข่มุกค่ะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนน้องมุกเลยอ่ะอ่ะแกะมา
ไหน มาเดี๋ยวเราแกะออก
อันนี้เป็นอันแรกที่พี่พลอยให้มาใช่ไหมนี่นะคะ
ใช่
หน้าเหมือนน้องมุกมากเลยแม่ว่า
เออ นี่นะคะ
แล้วก็จะเป็นมีสี สีน้ำตาลอ่ะลองใส่ดูไหม
สีน้ำตาลแล้วก็ มีเขียนว่า I love you
I love อะไร Love is อะไรเนี่ย
แล้วก็ว่าว่า
อะไรอะไร
มีอ่านว่า
with me
หนูอ่านว่า I love
best
I love หนูอ่านแค่เบสได้อย่างเดียว
โอเค อ่ะมา ลองใส่ดูอันแรกว่าจะสวยแค่ไหนนะ
I love กับเบส
ค่ะ
น้ำมูชอบเพราะว่าอันนี้มันมีขอบตรงนี้
ใช่
จ้ะ
แล้วก็จะกันกระแทก
ไหนคะใส่ใส่แล้วจะออกมาเป็นยังไง
Listen to be star
อันแรกไหนโชว์หน่อย
กันกระแทก
ไม่
นี่อันแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เอ้ยน่ารักเนาะอันเนี้ยเนาะ
สวยอ่ะ
น่ารัก
แต่สาวเขาเป็นต้องมองกว่าของพี่อยู่สีเขียว
เหมือนกับอันนี้ นะคะ
นิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะ
นี่นะคะ
อันนี้จะเป็นอันแรกเป็นลายหมีนะคะ
มา ใช่
อันนี้ก็น่ารักนะแม่ว่าอันนี้มันกันกระแทกได้ดีมากนะคะทุกคน
คือเข้านะเข้า ใช่แบบกระแทกปึ๊กอืมอืม
ใช่และอีกอย่างหนึงมันดีตรงที่ว่าได้ฟรีมาแล้วแหละใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องซื้อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูลายที่สองนะคะ
อันนี้
ที่พี่พลอยให้มา
สอง
ระวังเขาเอา
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อันนี้มี pop socket ให้ด้วย
อันนี้พ็อปมันหลุดเหรอลูกหรือว่าไง
ไม่ค่ะมันติดได้
ไม่ใช่มันมันติด
อ๋อแต่เรายังไม่ติดใช่ไหมเก็บไว้
นี่
ไม่ได้
ก่อนอ่ะให้น้องโชว์
อย่าโทรศัพท์ร่วงนะคะน้องมุก
เอาแล้วนะคะจะตีกันแล้วมาเดี๋ยวแม่ถือให้อ่ะโชว์โชว์เคส
เดี๋ยวเราอันนี้ก็จะเป็น เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นลายมิกกี้เมาส์แล้วก็
แล้วก็มี pop socket ด้วยค่ะ
มิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็มี
อันนี้เอาไว้ติด เอาไว้ติด
มีอะไรนะคะ อะไรซอกๆนะ
pop socket ค่ะ
อ๋อ
อ๋ออันอื่นมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นแบบไหน
หนาๆแต่ว่าอันนี้มัน
เป็นพ็อปขึ้นมา
อันนี้มันดึงได้นั่นเองเป็นหัวอะไรเป็นหัวมิกกี้เมาส์
ใช่ แล้วก็พับเข้าไป เป็นหัวมิกกี้เมาส์
ซึ่งจริงๆแล้วพี่พลอยยังไม่ได้ใช้เลยพี่พลอยบอกแม่
ยังไม่ได้ใช้ทุกอันเลยค่ะพี่อยู่ดีแล้ว
ดูใหม่มากนี่
ใช่แล้วก็เดี๋ยวพี่พลอยจะมาเก็บตังค์น้องมุกอย่าง
นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้
ฮ่าฮ่า
สีดำแล้วก็ข้างหลังจะเป็นสีขาวอะ
มา เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กัน
มาใส่กันดูนะคะอันที่สอง
นี
อันนี้ก็สวยไหมพี่หมิว
่
สวย
เอ๊ะ
สวยแล้วมันไม่โฟกัสเลยลูกได้ไหมโอเคนี่จะเป็นลายนี้นะคะ
เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้สีดำ
อันนี้เข้าไหมเข้าอยู่
เข้าแบบลายเท่ๆ
ไปเดี๋ยวเรามาดูอันที่สามกันนะคะ
เป็นอันนี้สแลลิ
รีบเลย
อันนี้อยากได้เองแต่ว่าไม่มีของหนู
คือแบบว่าคือแบบทะเลาะกันอยากได้อันนี้
อันนี้อันนี้น้ำมุกชอบค่ะ
อยากได้
จริงๆถ้าเกิดใครอยากจะส่งมาพี่หมิวก็ได้นะคะเคสของพี่ห
ส่งมาให้น้ำมุก
รับ
มิวรุ่นอะไร
ก็ได้นะคะ
งานรีวิวฟรีนะคะ iPhone สิบเอ็ดนะคะ
ส่งให้น้ำมุกก็ได้นะคะส่งให้น้ำมุกก็ได้นะคะไอโฟนแปดพัดค่ะ
น่าดีดี อ่ะอันนี้จะเป็นลาย
ลายลิสเทิลสวีสตาร์
Little Twin Star ลายลาย
Little Twin Star
ลาย Little Twin Star นะคะ
ทวินสไตล์เอ้ยทวินสตาร์
สีชมพูอันนี้น้องมุกชอบมาก
ที่จริงอ่ะที่จริงมันจะมีเป็น
อ่ะใส่ก่อนใส่ก่อน
ที่จริงมันจะมีเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อมันจะมีกระดาษด้วย
ใช่กระดาษอันนี้แต่ว่าเป็นสีชมพูแต่ว่าไม่ทำมา
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่หมิว
โมโลแกรมค่ะ
โมโลแกรมนะคะพูดผิดหรือเปล่า
แต่ว่าน้ำมุกน้ำมุกลองใส่แล้วมัน
มันก็ได้นะลูกมันก็สวยมันใส่ได้ทั้งสองแบบเฮ้ยสวยนะ
มันก็คืออยู่นะทุกคน
สวยอยู่ใส่
อ่ะลองใส่แบบนี้เลย น่ารักแล้วก็มันสามารถใส่ใส่ได้สองแบบซึ่งถ้าเกิดเอากระดาษตัวนี้ออกมันก็จะโชว์
ใช่
นี่แบบนี้
ตัวเครื่องนั่นเอง
นี่ค่ะ
แต่แล้วแต่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาลองเอาออก
น่ารักน่ารักน่ารัก อ่ะเราจะเอาออกด้วยนะคะเอาออกไปออกมาโทรศัพท์หล่น
ค่ะ
อ่ะพอเอาออกแล้วจะเป็นอะไร
แรงเยอะ นึกถึงตอนที่เป็นรีวิวเคสโทรศัพท์
อ่ะเร็วใส่ให้ดูหน่อย
นี่อันนี้
อันนี้อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันที่
ที่สาม
สามนะคะที่พี่พลอยให้มา
สามนี่ เราจะใส่แบบนี้
น่ารักมากเลยอ่ะ
จะเห็นเป็นออก
แม่ว่ามันเข้ากับเครื่องนะ
ใช่เพราะว่ามันมีสีออกสีชมพูนิดนึง
เอออันนี้รู้สึกว่าชอบมากแม่ก็ชอบ
ใช่น้องชอบวันนี้
ใช่ค่ะ
ไปอันต่อไปนะคะ
อันนี้ผิวชอบมาก
เพราะว่าพี่หมิวชอบอะไรวิ่งวิ่งวับวับเฮ้ยจริงๆเอากระดาษไอ้นี่ใส่มันจะสวยไหมพี่หมิวแม่ว่า
ไม่ เอาจริงๆ
โมโลแกรมเหรอใส่ได้
ใส่ได้ไหม
มีจริงๆ
มัน
เฮ้ยมันน่ารักนะแม่ว่า
อ่ะ จริงๆ
เนี่ยตอนแรกพี่บอกว่าคืออันนี้แต่น้องเอาออก
เอ้ยดูดิ ไม่มันใส่ได้สองอัน
จริงๆจริงๆคุณแม่ชอบอันนี้มาก
ใช่แม่ว่ามันดูแบบว่าสวยดีอ่ะ
นี่อันนี้ก็ใส่ได้นะอันนี้ก็ใส่ได้นะ
ใช่มันใส่ได้ทุกอันกระดาษอันเนี้ยเพราะว่ามันใส่
เอ๊ะ ไม่ได้อันนี้ อันนี้กล้องมันในนี่ แต่มันตอนนี้มันมีกล้องมัน
กล้องมันเล็กกว่าใช่ไหมเดี๋ยวน้องมุกลองใส่อันนี้ดูนะคะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยสวยไหมเฮ้ยสวยนะแม่ว่าน่ารักดีเนาะพี่หมิวเนาะอันเนี้ย
เห็นไหม ใช่
ใช่
แล้วแต่
เนี่ย
อันอันนี้
แล้วแต่
น้องบอกว่าอันนี้จะใส่ไปออกงาน
น้ำว่า
ออกงานลำแห่นานาค
ไม่ตอนเครื่องเก่าพี่หมิวก็มีแบบนี้แต่พี่หมิวไม่ได้ใส่
ไหนเอามาโชว์แล้วก็อีกอันนึง
ก็ครบแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอไหนมีอันไหนอีกแต่อันที่เหลือแล้วสองอันนั่นเหรอคะ
ใช่ มีสี่อัน นี่ซื้อเอง
สองอันนี้นะคะซื้อเองอันนี้ก็คือเราไปซื้อมาจาก
สรุปสรุปเรามีเคส
จากอะไร
อินดี้
จากอินดี้
เอ้ยไม่ใช่อันนี้สั่งใน
เอ้ยอันนี้สั่งมา
เอ้ย
Shopee
จาก Shopee นะคะอันละเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ
Shopee
อันนี้อันละเท่าไหร่นะพี่หมิวจำไม่ได้ยี่สิบกว่า
คุณแม่
แล้วก็สั่งไลน์มาผิดด้วยอ่ะ
บาทปะ
อันนี้อันนี้อันนี้จะดีอย่างหนึ่งนะ
ใช่ มีอะไร
เพราะว่ามันจะมีที่ปิดตรงตรงชาร์จ
มีที่ปิดรูสายชาร์จ
พี่หมิวอันแบบนี้พี่หมิวตัดออกนะพี่หมิวนี่ก็จะตัดออก
แล้วก็อันนี้เป็นเคสในตำนานนะคะเพราะว่าซื้อมาก่อนที่จะซื้อโทรศัพท์ <laughs> อันนี้จะมีสายคล้องคอเป็นลายคิตตี้
เอาไปเที่ยว
ดาวเป็นปี
อันนี้น้องมุกเคยใส่พี่ๆดูหรือยัง
เคยแล้ว
เคยแล้วโอเคไหนเอามาโชว์หน่อยอันนี้
ทั้งหมดนะมุกก็จะมีประมาณหกอันแล้วนะคะ
นี่นะคะ
เคสทั้งหมดน้องมุก
แล้วก็มีเคสอันนี้นะคะ
ซื้อ
ไม่ใช่อันนี้เป็นเครื่องใหม่
อันนี้เครื่อง
คุณ
ซึ่งโทรศัพท์เครื่องใหม่ของน้องมุกนะคะก็จะเป็น
โหดำเป็นปีเลย
iPhone แปด
ฮะ
แปด Plus นะคะ
ทุกคน ไม่ถึงเดือนดูเคสดิว
ก็เราจะไม่ซื้อนะคะเพราะว่าเราได้ของฟรีมาแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่อะไร
ของฟรี ขอบคุณพี่พลอย
อ๋
ขอบคุณ
มากๆเลย
อ
พี่พลอยมากๆนะคะที่ส่งเคสน่ารักๆมาให้น้องมุก
นะคะ ถ้ามี เอฟซีก็ถ้าถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากส่งมาก็ส่งมาได้นะคะ
ก็ออกแนวขี้เหนียวนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้นะคะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรานะคะจะมารีวิวรีวิวอะไร
ทุกคนคะ รีวิว
อะไรจะพูดอะไรดีเนี่ย
ไอ
เจอรอยแล้วค่ะ
เจอรอยอะไรคะ
ถ้าไม่ใส่ฟิล์ม
มันเป็นฟิล์มติดฟิล์มไว้
ถ้าไม่ใส่ฟิล์มก็
ก็น้องมุกนะคะไม่ค่อยจะถนอมนะโทรศัพท์เป็นรอยแล้วด้วยอ่ะทุกคนไหนโชว์
ไหน
นี่มันมีรอยตรงนี้นิดนึง
แล้วก็สกปรกมากค่ะ มีคราบขี้มูกอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยเนี่ยนิดนิด
ไหนอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรก็ต้องรักษานะลูกนี่ไงเป็นรอยฟิล์มแต่อย่าเอาฟิล์มออก
ไหนรอยอ่ะ ไหนรอยอ่ะ
ไม่มูดาชอบถอดเคสเล่นไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วก็ล่าสุดแม่ก็สั่งฟิล์มมาสำรองแล้วนะคะเพราะว่ารู้ว่าน้องมุกแบบว่าไม่ค่อยนะคะจะรักษาของ
แล้วก็ใช่ใส่ขี้มูกกับข้าวไป
จบได้แล้วแหละแม่ว่าคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราสามคนแม่ลูกนะคะก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวมือถือน้องมุกกันโอเคไหม
subscribe ค่ะ ใช
โอเคค่ะ
ขอบ่คุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
อย่าลืมส่งมาเยอะๆนะคะ
ย
เคสโทรศัพท์ ไอโฟนแปดพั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 ด
ไอ้ขี้งก